สวัสดีค่ะ วันนี้ระหว่างดู YouTube นะคะ ก็เจอกับคลิปโฆษณาที่น่าสงสัยจาก Cookie Run Official ค่ะ น่าสงสัยยังไงเราก็มาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าคะ บอกก่อนว่าโฆษณาอันนี้เป็นของจริงนะคะ เราเป็นคนที่กด record เอาไว้เองค่ะ จากวิดีโอนะคะ ตรงนี้มีภาษาเกาหลีที่เขียนว่า Beast Raid ค่ะ แต่ทุกคนคะ Beast Raid ยังไม่เข้าเลยค่ะ อันนี้คือโฆษณาหลุดมาก่อนหรือว่ายังไงเอ่ย แล้วก็นอกจากนี้ยังมี monster ที่ท่าทาง เอ่อ แปลกๆนะคะ เป็น monster หัวใจที่มีรูปฟัน และถ้าหากใครดูฉากจบของ อี พี เก้า เนี่ย ก็น่าจะเห็นลักษณะที่น่าจะเกี่ยวข้องกันนะคะ ขอยังไม่ spoil ละกัน แล้วตรงนี้ก็มีเขียนว่าบอสใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ ชื่อตรงภาษาเกาหลีตรงนี้ชื่อถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Gatekeeper of the Heart ค่ะ แปลว่าประมาณผู้พิทักษ์ประตูหัวใจค่ะ แต่ชื่อภาษาไทยทางการก็อาจจะไม่ใช่อันนี้ก็ได้นะคะ จากภาพนะคะ monster เนี่ยมีลูกตาเยอะมากๆ ด้วยความที่สีสันมันออกไปทางน่ารัก แต่ว่า monster เนี่ยออกไปทางน่ากลัว ตรงนี้อยากจะชมทีมงานว่าออกแบบทั้งสองอย่างที่มันดูไม่เข้ากันเลยให้เข้ากันได้เนี่ย อยากจะชมว่าเก่งมากๆเลยค่ะ ตรงนี้มีเขียนว่า Beast Raid รูปแบบใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตรงนี้มีลักษณะของรถและให้เรายิงลูกกระสุนออกไปด้วยนะ แล้วก็บอสเนี่ยมีการปล่อยลูกตาออกมาด้วยค่ะ ซึ่งถ้าเป็น Beast Raid รูปแบบใหม่จริงๆ ตรงนี้น่าสนใจมากๆ แล้วก็ดูน่าสนุกมากๆเลยค่ะ และสำหรับใครที่กำลังรออัปเดตใหม่นะคะ ทาง Official ก็มีการบอกแล้วค่ะว่า Beast Raid เนี่ยจะมาวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ เราก็มารอดูกันดีกว่าว่าจะเหมือนโฆษณาอันนี้ไหม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ